สวัสดีครับ ร้อน ตอนนี้ผมอยู่สะพาน อยู่ตรงพระโขนงอ่ะคลองพระโขนงอ่ะ มันร้อน กินน้ำแข็งใสซะเลย ร้อนเหลือเกิน ใส่แว่นตาก่อนถอดแว่นตาก่อน พักรถไปในตัว กินน้ำแข็งใสไปในตัว จังแหละ3 อย่าง 20ซื้อเมื่อกี้หมาเกือบกัด แล้วมากัดผมเมื่อกี้ผมหวดแม่งเลย หวดหมาเลยแหละ ถ้ากัดเมื่อกี้ เราไม่ได้ไปแกล้งเราไม่ได้ตีหมาก่อนเราป้องกันตัวเรา ไม่ใช่ไปรังแกหมาแต่ว่าหมามากัดเราก็หวดนะ ไล่มัน ของออกตัวให้ไง โอเคฝนตก แดดออกเลยวันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่าแดดมันออก แดดจ้าเลยกัน ร้อนไม่ก็ร้อนเกิน แต่ไม่รู้ว่ากี่องศาเราก็เลยร้อน ร้อนเอาเรื่อง พักรถแป๊บ ลุยงานต่อ พักรถแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยจะลุยงานต่อ ยาวๆเลย กะว่าจะไปทำสังฆทานตรงไหนวันนี้ กะว่าจะไปทำสังฆทาน แล้วก็มาวิ่งรถลืมปิดระบบ ทีนี้แม่ ระบบส่งผมมาที่ไหนวะ แถวพระโขนงเนี่ย กะว่าไปทำแถววัดไผ่ตัน พรุ่งนี้ก็แวะไป ทำที่วัดไผ่ตัน เที่ยงไปแล้ว เข้าไปทำสังฆทาน ไม่ได้ทำมา 2-3 อาทิตย์แล้ว อากาศตรงนี้มันเย็นดี ใต้สะพานก็ยังชั่ว พรุ่งนี้ไปจ่ายค่างวดบ้าน ไม่พรุ่งนี้วันอังคารนะ ผมผ่อนบ้านการเคหะแห่งชาติ ถ้าเดือนไหนมีมากเราจ่ายมาก ถ้าเดือนไหนมีน้อยก็จ่ายน้อย แต่ห้าม ต่ำกว่า 2,300 บ้านผมเป็นบ้านเอื้ออาทรนะ สมมติพูดแบบชาวบ้านก็เรียกว่าแฟลตเอื้ออาทร อยู่ชั้น 5 <laughs> อยู่สูงสุดเพื่อนเดินก็ดีลิ้นห้อย ราคาบ้านประมาณ 400,000 กว่าบาท แล้วเราผ่อนกับการเคหะ เราผ่อนกับการเคหะแห่งชาติ บ้านนี้เป็นของโครงการของท่านทักษิณที่ท่านทำไว้อะ บ้านเอื้ออาทร เขาตั้งชื่อ เป็นนโยบายของพรรคไทยรักไทยเก่า ถ้าไม่มีพรรคไทยรักไทยก็ไม่มีว่าเอื้ออาทรนะ ไม่มีใครทำนโยบายพรรคไม่มี พรรคร่วมรัฐบาล หรือว่ารัฐบาลชุดไหนทำได้เนี่ย มีท่านทักษิณเนี่ย ทำได้ กองทุนหมู่บ้านเนี้ย โหตอนนั้นกองทุนหมู่บ้านฮือฮานะ บัตรทอง สมัยก่อนบัตรทอง แล้วทีนี้ก็มาประยุกต์เปลี่ยนแปลงใช้ไปเรื่อย ปรับปรุงไปเรื่อยนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยอย่างเงี้ย จากบัตรทองทีนี้กลายไอ้จากบัตรทองบัตรอะไรนะ บัตร30 บาทรักษาโรค มาเป็นบัตรทองแล้วก็เป็นสวัสดิการ แล้วทีนี้ เปลี่ยน อะไร ปรับมาเป็น สวัสดิการแห่งรัฐ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อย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  เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยทีนี้ก็ เห็นนโยบายบอกว่าอะไรนะ จะเข้าโรงพยาบาลของรัฐอ่ะ แค่ยื่นบัตรเนี้ย แค่ยื่นบัตรประชาชนก็เข้าได้เลยเงี้ย แต่ก่อนจะมีบัตรทองแต่ตอนนี้ไม่มีบัตรทองแล้ว มันใช้บัตรประชาชนร่วมกับบัตรทองเลยผูกด้วยกันเลย ส่วนเรื่อง มีคนถามผมนะ ว่า คือถ้าสมมติว่า เมียถือวีซ่าหรือว่าผัวถือวีซ่าต่างชาติเนี่ย ใช้ร่วมกันได้ไหม มันไม่ได้ เพราะว่าตราบใดที่คุณยังไม่โอนสัญชาติมาเป็นคนไทยมันยังไม่ได้ ตามการโอนสัญชาติอ่ะ มันต้อง หลังจดทะเบียนสมรสมาแล้วสักประมาณสัก5 ปีมั้ง แล้วก็ไปยื่นเรื่องต่อศาล แต่งทนายไปยื่นเรื่องต่อศาล มีทะเบียนสมรสถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ไม่มีเรียนกฎหมายมาเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดอะ แต่งงาน มีครอบครัวมีทะเบียนสมรสแล้ว หรือว่าคนไทยเนี่ยไปแต่งงานคนต่างชาติ มีทะเบียนสมรสกันแล้วก็นับไป5 ปี นับไป5 ปีเนี่ย ก็ไป ค่อยแต่งทนาย ไปยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อโอนสัญชาติหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ ไม่แม่นเท่าไหร่เรื่องนี้ คู่สมรสมันเยอะพวกคู่สมรสไทยลาวคู่สมรส คนไทยเขมรคนไทยกัมพูชาเงี้ย แต่ของเราจะเยอะกว่าไทยลาวมันจะเยอะกว่า สาวลาว มันมีเสน่ห์กับ คนไทยก็เลยผู้ชายไทยมันเลยชอบ ได้ครอบครัวกันแต่งงานมีครอบครัวก็วิ่งทะเบียนสมรสกันอีก บางคนเอาเป็นแสน บางคนเอา 4-5 หมื่นก็แล้วแต่พวกนายหน้าที่เขาจะเรียกร้อง บางคนเอาเป็นแสนเนี่ย นายหน้าบางคน เอา 4-5 หมื่น แต่ถ้าบางคนรู้ช่องทางอ่ะไม่เสียสักบาท เสียแต่เอกสาร จะยุ่งยากแต่เอกสาร จะยุ่งยากตรงที่เอกสารนี่แหละที่เขาเลยจ้างพวกนายหน้าไป มันยุ่งยากเรื่องเอกสาร จดทะเบียนสมรสอ่ะ เปิดช่องว่างให้นายหน้าไง ให้นายหน้ามารับจ้างวิ่งทะเบียนสมรสให้เรา เปิดช่องให้นายหน้ามาวิ่งทะเบียนสมรสให้เรา เราก็เอาค่าวิ่งค่าทำงานค่าดำเนินการไป ขั้นตอนมันยุ่งยากแค่เอกสารถ้าเอกสารมันครบมันไม่มีปัญหา เคยคุยกับตำรวจตม.แล้ว ถ้าเอกสารครบอ่ะมันจะง่ายคือ กรณีทะเบียนสมรส ไทยกับต่างชาติเนี่ย มันเป็นกรณีเส้นผมบางตา คือมันเป็นเรื่องยุ้มหยิมอ่ะมันเป็นเรื่องยุ้มหยิมแล้วทีนี้คนก็รำคาญไงเขาก็เลยจ้างนายหน้าไอ้พวกนายหน้ามันรู้อยู่แล้ว ว่าจะไปวิ่งยังไง ไปถามมันไม่บอกนะ ไอ้พวกนายหน้าเนี่ยมันไม่บอกเลยมันบอกว่าถ้าคุณอยากจะทะเบียนสมรสเอาเงินมาเลยแล้วเอาเอกสารมาจะดำเนินการให้ นายหน้า คนไทยทั้งคนไทยทั้งคนลาวดี ทั้งคนเขมรนี่แหละ เคยไปถาม เคยไป สอบถามเล่นกับไอ้ พวกนายหน้าเขาบอก เก็บเตรียมเงินมาเท่านั้นเท่านี้บางคนก็100,000บางคนก็ 80,000 บางคนก็ 90,000 บางคนก็ 40,000 เราจะเดินเอกสารให้ เขาก็ว่างี้ เดี๋ยวน้ำมากินก่อนแป๊บนึง ก็บอก มันถูกความ เก็บความเย็นได้ ตามกัน ช่วงหน้าร้อนก็ได้กระบอกเนี้ย ช่วยไว้ ไม่งั้นหิวน้ำเนี่ย จอดรถติดไฟแดงตรงไหนก็ดื่มอ่ะโอ้ยอากาศมันร้อนเกิน ร้อนพิลึกพิลั่น จอด สะพานนี่ที่ผมจอดอยู่มัน เดี๋ยวให้ดูนะ มันเป็นสอง สะพานสะพานหนึ่งเป็นสะพานทางด่วน อีกสะพานหนึ่งสะพานลอยข้าม แม่น้ำ ข้ามคลอง แม่น้ำโขงไอ้คลองพระโขนง มันไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ตรงนี้คลองพระโขนง ตรงนึงเป็นข้างบนเป็นสะพานข้ามสะพานทางด่วนอ่ะ สะพานทางด่วน ให้ดู สะพาน ใต้สะพานครับนี่ ใต้สะพาน เห็นปะ อันเนี้ยบนเนี้ยเป็นสะพานนะตรงเนี้ยสะพานข้ามคลองพระโขนง แต่ไอ้บนเนี่ยสะพานทางด่วน ผมจอดรถอยู่ตรงเนี้ยจอดพักรถตรงเนี้ย มันร้อนไง หน้าฝนเนี่ยส่วนมากอะพวกขับรถมอเตอร์ไซค์อะ ก็จะหาที่หลบแบบนี้หลบใต้สะพานหลบโน่นหลบนี่ มอเตอร์ไซค์ผม ไปทั่วนะ ไปพักก็ จะพักรถหน่อยนึง โอเคครับ เดี๋ยว EP หน้ามีเรื่องมาพบปะพูดคุยกับ FC อีกครั้ง ตอนนี้ก็ใครมาดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเหมือนเดิมครับ อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือครับ สวัสดีครับ